สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังกันค่ะ เป็นขนมปังเนยสดนะ แต่ว่าที่บ้านไม่มีเตาอบ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงไม่มีเตาอบเราก็ทำขนมปังได้นะคะ แต่วันนี้จะมาบอก สาม วิธีเลยว่าจะอบด้วยวิธีไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ เราจะมาเริ่มจากนมของเราก่อนนะคะ วันนี้เราใช้นมอุ่น สองร้อยมิลลิลิตร นะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นนมจืดนะ นมนี่ต้องไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวยีสต์จะตายนะคะ แล้วก็ไม่เย็นจนเกินไป เดี๋ยวยีสต์ไม่ทำงานนะคะ เทน้ำตาลลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ ตัวแป้งนะคะ เราจะร่อนแป้งสักหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะ ปกติแล้วเขาจะใช้แป้งขนมปังกันค่ะ เรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ร่อนเขาหนึ่งรอบแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำมันวันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ใครมีน้ำมันตัวไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ กลิ่นเขาจะแรงเนาะ แล้วก็ผสมเขาให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ ไข่เนี่ยเราจะใช้แต่ไข่ขาวนะคะ ผสมกับแป้ง ตัวไข่แดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทาขนมปังก่อนจะอบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนเขาพอเข้ากันนะ นี่ค่ะ ค่อยคนไปแบบนี้ ต่อไปเราก็เติมตัวนมอุ่นยีสต์แล้วก็น้ำตาลที่เราผสมกันไว้ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะคนให้เขาเข้ากันนะคะ อย่าเอามือลงไปนวดตอนนี้นะ เพราะมันจะติดมากนะคะ ให้คนให้เขาเข้ากันดีก่อนนะ จนคนไม่ไหวแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามือลงไปนวดค่ะ แป้งวันนี้ค่อนข้างจะแฉะนะคะ แต่เราจะไม่เติมแป้งลงไปแล้วนะ ก็จะค่อยๆนวดเข้าไปแบบนี้นะคะ จะนวดยากนิดนึงเนาะค่ะ จะใช้มือค่อยๆนวดไปแบบนี้นะ พอนวดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเขาเข้ากันประมาณนี้ เราก็จะเอาเขาลงไปนวดที่เคาน์เตอร์ เราก็จะโรยแป้งลงไปนะคะ กันติดนิดนึง แป้งค่อนข้างแฉะ เพราะฉะนั้นเราจะโรยแป้งลงไปเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนวดเขาไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้โรยแป้งลงไปรอบสองแล้วนะคะ ก็คือรอบแรกก็คือจบเลย เพราะว่าจะค่อนข้างระวังตัวเนื้อแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งของเรานะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ แป้งที่ได้นะคะ เนื้อก็ประมาณนี้ เราไม่ได้นวดถึงขั้นเป็นฟิล์มนะคะ นวดแค่ให้เขาเข้ากันประมาณ สิบ นาทีแค่นั้นเอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทาน้ำมันให้ทั่วแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าแป้งเขาก็ติดนะ ไม่มีปัญหานะคะ ติดไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นติดมากนะคะ พอทาน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดไว้นะ แล้วก็เอาผ้ามาคลุมอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งของเราครบเวลาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แป้งของเราก็ขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ขึ้นเป็นสองเท่าหรือว่าอากาศหนาวให้พักสองชั่วโมงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แป้งของเราก็ขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะนวดไล่ลมแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเขามานวดที่เคาน์เตอร์ค่ะ จะไม่โรยแป้งนวลแล้วนะคะ เราจะใช้แค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะนวดเขาต่ออีกห้านาทีนะคะ พอเรานวดเขาครบห้านาทีนะคะ เราก็มาตัดแบ่งค่ะ วันนี้เราจะตัดให้ได้สิบสองลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขามาทำเป็นก้อนกลมๆนะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชั่งเขาก่อนนะคะ ชั่งด้วยมือนี่แหละค่ะ กะเอาว่าให้น้ำหนักเขาพอๆกันนะคะ ให้ลูกเขาเท่าๆกันนะคะ ใครมีกิโลหรือว่าอะไรก็เอาไปชั่งกิโลก็ได้ค่ะ แต่พอดีว่าเราทำทานเองเนาะ เราก็จะเอาสะดวก เสร็จแล้วนะคะ ก็ปั้นเขารวบแป้งนะคะ เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ให้หน้าเนียนๆนะคะ คลึงไว้บนมือแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหน้าเนียนนะคะ เวลาเราเอาไปรีดไปอบมันจะได้ดูสวยนะคะ เสร็จแล้วก็วางไว้บนผ้าแบบนี้นะ เพื่อเขาจะได้ไม่ติดนะคะ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมๆเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ไส้กันค่ะ รีดเขาแบบนี้นะคะ ให้เขาแผ่นใหญ่นิดนึงพอใส่ไส้นะคะ ไส้นะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้ตามนั้นเลย วันนี้เราใช้มาการีนนะคะ บีทฟู้ดนะคะ ใครมีอันไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย วันนี้ก็จะเค็มๆนิดนึงเนาะ ใส่พอประมาณนะคะ ไว้ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็รวบเขาเข้าหากันค่ะ ทำตามในวิดีโอเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดนะคะ ปิดให้มิดนะคะ นี่แล้วก็คลึงนะคะ ใครจะคลึงบนมือคลึงบนโต๊ะก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ พยายามปิดเขาให้ไม่มีรอยนะคะ ขนมปังของเราจะได้สวยๆเนาะ นี่ค่ะ ปิดก้นเขาแบบนี้แล้วก็คลึงนะคะ เขาก็จะทำยากนิดนึงก็ประมาณ สองสาม รอบได้ค่ะ เพื่อให้เขาปิดเนียนๆแบบนี้ พอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาพิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้สามพิมพ์เลยนะ ตัวพิมพ์เนี่ยเราก็จะรองด้วยกระดาษไขนะคะ เราก็ทาด้วยเนย เพื่อกันติดนะ อันนี้จะเป็นพิมพ์สองปอนด์นะคะ เราจะใส่สี่ลูกนะ นี่ค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าคลุมนะคะ พักเข้าไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะไปในกระทะนะคะ เราก็ทำเหมือนกันนะ ใส่สี่ลูกแล้วก็พัก สี่สิบ นาที ตัวนี้เป็นหม้อข้าวนะคะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ เราก็ใส่ได้สี่ลูกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพักเข้าไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ พอผ่านไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาวอร์มเตากันค่ะ ให้เปิดไฟอ่อนนะคะ สำหรับตัวซึ้งและตัวกระทะนะคะ เสร็จแล้วตัวซึ้งก็ใส่ตะแกรงลงไป ปิดฝาค่ะ เราจะ วอร์มเตาอย่างนี้ สิบห้า นาทีนะคะ สำหรับตัวกระทะก็เหมือนกันค่ะ ปิดฝา นะคะ แล้วก็ วอร์มเขาไว้แบบนี้ สิบห้า นาทีด้วยไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้เราก็พักขนมปังของเราครบเวลาพอดีนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัวไข่แดง ผสมกับนมนะคะ เป็นนมจืด นมยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ผสมเขาให้เข้ากัน แล้วก็ทาลงบนตัวขนมปังของเราแบบนี้นะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เราก็ทาให้ครบทุกลูกก่อนที่เราจะเอาลงไปอบนะคะ พอเราทาครบทุกลูกแล้วนะคะ เราก็ เอาไปอบได้เลยค่ะ เราวอร์ม ตัว ซึ้งของเราครบ สิบห้า นาทีพอดีนะคะ ใส่ลงไปปิดฝา อบเขาไว้แบบนี้ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวกระทะนะคะ นี่ ตัวพิมพ์ของเราก็ จะมี ที่วางอะนะคะ พอดีไปได้มาในร้านญี่ปุ่นก็เลยเอามาอบดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ปิดฝา หาอะไรอุดรูแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้อากาศออกนะคะ อบเข้าไว้ ยี่สิบห้า นาทีเหมือนกัน ส่วนตัว หม้อข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ก็นี่ค่ะ เสียบปลั๊กแล้วก็กดนะคะ ให้กดหุงแบบนี้ พอผ่านไป ห้า นาทีเขาก็จะเด้งเป็นแบบนี้ค่ะ ปุ่มวอร์มนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้จนครบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้หม้อหุงข้าวครบ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ มาดูขนมปังของเรากันค่ะ ในหม้อข้าวนะคะ จะไม่ค่อยขึ้นมากนะ เห็นไหมเอ่ย วิธีเช็คสุกก็คือใช้ไม้แหลมๆจิ้มลงไปนะคะ ไม่มีตัวขนมปังติดมาใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ก็ยกเขาออกได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวกระทะนะคะ ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีเหมือนกัน เช็คสุกค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาต่อกันที่ตัวซึ้งของเรานะคะ นี่เป็นไงคะ น่าทานตัวซึ้งนี่รู้สึกว่าจะอวบแล้วก็น่าทานที่สุดเลยนะคะ เค้กสุกเหมือนเดิมค่ะ นี่ไม่มีแป้งติดมาใช้ได้ค่ะ ถ้าใครสงสัยว่าไหม้หรือเปล่า เราเปิดไฟอ่อนนะคะ ตัวซึ้งไม่ไหม้ค่ะ ก้นจะไม่ไหม้นะ ตอนนี้ขนมปังของเรายังร้อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวเนยลงไปหนึ่งรอบตอนที่เขาร้อนๆแบบนี้ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วนะ ทาทุกอันเลยนะคะ พอดีว่าวันนี้เราทำขนมปังเนยสดเนาะ อยากให้เนยฉ่ำๆ เสร็จแล้วผ่านไปสิบนาทีนะคะ ก็จะทาเนยอีกรอบนึง นี่ค่ะ ทำไมถึงต้องทาอีกรอบนึง ก็คือเดี๋ยวจะโรยตัวน้ำตาลไอซิ่งลงไป อยากให้ตัวน้ำตาลเขาติดดีค่ะ ไม่ได้โรยไปตอนที่เขายังร้อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลละลายนะคะ ให้โรยตอนเย็นแล้วนะ นี่ค่ะ โรยแบบนี้เลย โรยให้ทั่วเลยค่ะ อันนี้ก็คือตามชอบนะคะ สำหรับตัวน้ำตาลไอซิ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะคะ ว่าอันเนี้ยจากในซึ้งนะ ว่าเนื้อขนมปังเนยสดของเราจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ความนุ่ม นุ่มมากนะคะ นี่ นี่ค่ะ แกะออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ แถมมีไส้ด้วย นุ่มมากๆ รสชาติก็กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ บอกเลย ต่อไปอันนี้เป็นในกระทะนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อก็แทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ นุ่มค่ะ นุ่มเหมือนกัน รสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ตัวรสชาตินี่ก็คือแทบจะเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าความนุ่มเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย อันนี้ในหม้อข้าวนะคะ ดูความนุ่ม นี่ค่ะ ในหม้อข้าวก็จะไม่ค่อยฟูแล้วก็ไม่นุ่มมากนะคะ ถ้าจะให้บอกว่าทั้งสามอย่างตัวไหนดีสุด บอกได้เลยค่ะว่าเนื่องในซึ้งเนี่ย ตัวขนมปังจะออกมาน่าทานมากที่สุดนะคะ จะนุ่มแล้วก็ฟูมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะ ถึงเราไม่มีเตาอบเราก็ทำขนมปังออกมาได้น่าทานแบบนี้เลยนะคะ ใครบอกว่าขนมปังทำยากไม่ยากอย่างที่คิดเห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลย แถมได้ขนมปังนุ่มๆแบบนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ